18อะ
พี่คิงสีแล้ว
ทีมเมืองไทยตก มือหนึ่งอ่ะต้องเฉียบขาดเลย
ตั้มยิงไม่ห่างกูด้วย
กูบอกเลยห้ามผ่าน
เซฟได้
วิ่งอย่างสวยเลยอ่ะ
ตัวยิงคลาสสิก นั่นแหละมันยืนมาตำแหน่งมันยืนตำแหน่งซ้ายตลอดยิงขวาเลยยิงตำแหน่งซ้ายเลย ยืนตำแหน่งซ้ายยิงขวาเลย ยืนตำแหน่งซ้ายเยอะเลย
นั่น
พวกกัน
จิตวิทยา
พวกกัน
ไม่เดิน
ไอ้นี่น่าจะเดี๋ยวยิงดูการยิงตัวกัน
อืม
แปรซ้ายมือโกไง
มาดิมาดิ
ซ้ายมือโก
โอ้ยบินของช้างไม่ถึงว่ะไม่ตาม
เรากับเขาเดินเลย
เนี่ยมันก็ยืนซ้ายอยู่แล้วยืนซ้ายเหมือนเดิม ขนาดล้มขวาไงยืนซ้าย ยัดเลยเนี่ย
เออเนี่ยต้องนี้ยืนดึง
สมาธิ
เออ เรียบร้อยเขาแต่นิ่มๆ ไป ถามต้นก็ว่า เดี๋ยวดีนี่เปิดวัดเลยเปิดวัด
เปิดวัดเลยอ่ะมาเปิดวัด
ไปมือ ตายแล้วเนี่ยโดนปลายมือมันก็เปิดไปมุมเดียวไง มีทางเดียวคือยิงเปิดสูงยิงต่ำ เปิดแสกหน้า
เนี่ยเห็นไหม
เปิดแสกหน้าเลย
เฮ้ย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 
จริงดีออก
ถอยวางไกลเกิน
เดี๋ยวนั่งตี กว่า
เอาได้เว้ยลูกนี้ บางทีเล่นในเกมมันอีกอย่างหนึ่งมันเล่น
คนที่มั่นใจคนที่กำลังดีอ่ะน่ายิงโทษ
ใช่ เขาใจเขาได้ บางคน
ได้อยู่แล้ว
ใจมัน โอ้ยยิงลูกโทษมันจะง่ายๆดิ
ตัวนี้มันหลอกอยู่แล้วเนี่ยชอบหลอกแล้วไงมันยิงได้แล้ว
มันกดดันมันกดดัน
ยิงแม่งซ้ายมือโกเลย หลอก ชอบหลอก
มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง เอาจบเลยจบเลย
เขาเลยยิงมุมนั้นหมดเลย
เขาถึงต้องยิงมุมนั้นทั้งหมด
บีบให้ยิง
อย่างเงี้ยเดาง่ายเดาง่ายแต่ว่ามันเลือกเปอร์เซ็นต์ถึง เห็นไหมครับ
คือผูกความถนัด การพุ่งความถนัด
ไม่ยิงมุมเดิมเนาะ
3วัด
โอ้โห มันหลอก
แต่เหมือนออกเลยเนี่ย แต่เหมือนออกเลยเด้งที่เสีย
จุกลมไม่จุกลมจริงว่าจะพูด
ต้องให้โอกาสเราคือครั้งที่สาม เนี่ย โอกาสปิดเกม
กระโดดเลยนะกระโดดลงเลยกระโดดเลย
ยิงนิ่งเลย
เราออกมาใหม่
สองได้
เอาละเอาละเอาละ
ลีลาในเกมจะดูเกมหลอกยิงเลย
จะทำยังไง
ยิงเฉียบยิงแรง เนี่ยตัวฟุตซอล นะพี่โบตัวฟุตซอลแม่งยิงไงก็100%
เออใช่ตัวฟุตซอลยิง
นอกจากจะยิงบิดบิด
มันไอ้นัทต้องไปเปลี่ยนมุมนู้นเลย ถ้าซ้ายปุ๊บยิงออกสามเหลี่ยมยิง
มันหักข้อกันด้วยนอกจากจะหักข้อเป็นยิงไม่เข้าเลยดู
ต้องให้
ลายจริงๆ
ตัวฟุตซอลแม่งยิงบอลไม่ต้องกลัวหรอกตัวฟุตซอลมันยิงกันเลยนอกจากกันแปลออกเองไง
เด็กคนนี้แน่แน่นอน เด็กคนนี้แน่นอน
คนที่แบบ
ยังไงก็ได้ จะยิงกันทั้งวันได้ไหมเนี่ย คนตังแน่ละ
หาพ่อแน่เลย
หลอกให้พ่อหลอกสายตาหลอกสายตาหลอกให้เกี่ยวสายตาบิดเอง เนี่ยตัวเนี้ย